หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะคะคเณศจตุรถีค่ะ ก็วันนี้บอกเลยว่าเราเป็นศิษยานุศิษย์ค่ะ เราเป็น บุคคลที่เคารพกราบไหว้แล้วก็นับถือองค์พิฆเนศเพราะว่าเราเป็น เด็กที่เกี่ยวกับการแสดงแล้วก็เกี่ยวกับศิลปะการแสดง วันนี้ก็บอกเลยว่าเป็นวันที่เรามาร่วมขอพรส่งพระองค์ท่าน อย่างที่บอกว่าทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นที่อินเดียด้วย ก็งานนี้เป็นงานใหญ่มาก เพราะฉะนั้นครั้งแรกของภูเก็ต เราเป็นตัวแทนของเทวาลัยศรีมันคณปติค่ะ ก็ร่วมด้วยช่วยกันมาขอพรแล้วก็เชิญชวนพี่น้องชาวไทย ร่วมถวายองค์พ่อวันนี้กับขบวนแห่ค่ะ
ซึ่งเป็นครั้งแรกของภูเก็ตเนาะทุกคนแล้วแต่งตัวจัดเต็มมาก
เป็นครั้งแรก เป็นครั้งแรกของภูเก็ตจากใจนะคะ เวลาเราอยากได้พรอยากขอพรจากองค์เทพใด ๆ ก็ตาม หรือว่าเรื่องราวของกราบขอพร อย่าเอาบุญคนเดียว เราต้องชวนคนที่เรารักมาในวันนี้คือบุคคลที่อยู่ตรงนี้คือคนที่พี่ตุ๊กกี้รักมาก ๆ เลยค่ะ
แต่ละคนเป็นไงบ้างตั้ม
ตาม
วันนี้มีโอกาสได้มาร่วมขบวนแห่ครั้งแรก
นี่คือครั้งแรกในชีวิตผมเหมือนกันที่ได้ร่วมขบวนแห่แต่จริงๆก็กราบไหว้พระพิฆเนศอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีที่บ้านมีบูชาอยู่แล้ว
ด้วย
แต่นี่ก็เป็น อีกประสบการณ์หนึ่งอีกครั้งหนึ่งที่มาได้ขอพรหลวงพ่อแล้วก็ร่วมส่งหลวงพ่อจริงๆก็เป็นงานบุญที่ก็ขนลุกตั้งแต่ใส่ชุดแล้วอะ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วทุกคนแต่งตัวมาแบบโอ้โหยิ่งใหญ่มาก
เคยเห็นวิธีตีกลองอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยไม่เคยนี่คือครั้งแรกเลยก็ ถ้ามีครั้งแรกก็จะมีครั้งต่อไปแล้วแหละ
ใช่แล้วค่ะ แต่คนนี้เข้ามาบ่อยมากเนกี้
ครับ
ไนกี้ใส่นี้อยู่
ก็ต้องบอกว่าเราเป็นสายมูอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีความศรัทธาในองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่มาตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมมาเนี่ย ผมก็ได้รับข่าวดี และอย่างวันนี้ก็ยังคุยกับน้องๆอยู่เลยว่า วันเนี้ยมางานพระพิฆเนศในวันนี้ครับ งานผม confirm หลายงานมาก
อีกแล้วอีกแล้ว
ผมยังคุยกับน้องๆอยู่เลยครับว่า confirm เลยครับว่ามีซีรีส์มีอะไรที่กำลังแบบเอ๊ะจะถ่ายหรือยังไงอะไรเงี้ยสุดท้ายก็ confirm นะครับ วันนี้ก็ถือว่า เป็นวันที่ดีแล้วก็ได้รับงานดีๆด้วยนะครับ ผมก็เชื่อว่าทุกคนน้องๆทุกคนที่มาในวันนี้ก็รู้สึกเหมือนกับผมเนาะเราเคารพและศรัทธานะครับ แล้วเราจะได้ในสิ่งที่เราแบบว่า เขาเรียกว่าในความตั้งใจอ่ะเราตั้งใจอะไรวันนี้จะสำเร็จทุกอย่างครับครับ
ต้องขอบคุณพี่ตุ๊กกี้นะครับ คือเราเรียนนาฏศิลป์มาด้วยกันเนาะ แล้วก็ผมก็เป็นเด็กนาฏศิลป์คนหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานคเณศจตุรถีนะครับ ถึงแม้ว่าเราเป็นเด็กนาฏศิลป์เนี่ย แล้วก็เคารพนับถือครูบาอาจารย์รวมไปถึงพระพิฆเนศเนี่ย ก็จะเคารพนับถือที่ตามวิทยานาฏศิลป์แล้วก็ไหว้ทั่วไปแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับในชีวิตเลย ซึ่งไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าเอ้ยหรืออาจจะเป็นเพราะว่าธรรมะจัดสรรแล้วก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะได้มีโอกาสมาร่วมบุญใหญ่แบบนี้ แล้วก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะปัง เพราะว่าเราจะมีเพลงใหม่นี่
นี่ก็เลยชวนน้องสาวมาก็เลยชวนน้องสาวมา
ใช่ครับ
ให้น้องเล่าถึงความรู้สึกหน่อยนิดนึงอ่ะ
ก็เป็นปีแรกครั้งแรกของนินิคำพนางนะคะ ก็ได้มาร่วมขอพรได้มาร่วมบุญกับพี่ตุ๊กกี้แล้วก็พี่ๆทุกท่านนะคะ ก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆค่ะ ก็มาขอพรองค์พ่อนะคะ เพราะว่าจะมีเพลงใหม่กับพี่เต๋าภูสินทร์ค่ะ เร็วๆนี้ได้ฟังกันแน่นอนนะคะ กับบทเพลงที่มีชื่อว่า
ดอกจำปาสัญญา
แมนค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณพี่ตุ๊กกี้หลายๆ
สามท่านนี้อยากมาเลยต้องมาเชิญชวนน้องมาน้องฝนมาน้องมาพลอยมานุ่นมาอ่ะบอกความรู้สึกวันนี้ตื่นเต้นไหม
ค่ะจริงๆต้องขอบคุณพี่กี้มากๆนะคะ ที่เหมือนแบบว่าบอกมาบอกบุญแล้วก็มาร่วมพิธีที่แบบยิ่งใหญ่มากๆเพราะปกติจริงๆอะไหว้พระพิฆเนศอยู่แล้วแล้วเราก็บูชามานานมาก แล้วก็ปีนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันค่ะก็ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ ได้มีโอกาสมาร่วมงานนี้ด้วยค่ะ
น้องนุ่นล่ะคะ
ค่ะก็ขอบคุณพี่กี้เหมือนกันค่ะ ที่นึกถึงก็จริง ๆ เราก็เรียนศิลปะมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันค่ะ วันนี้ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่มีโอกาสได้มาร่วมงานนี้ค่ะ
รอบสองครั้งนี้กับครั้งแรกเป็นไงบ้างความรู้สึก
แตกต่างค่ะ รู้สึกว่าครั้งนี้แบบเขาเรียกว่าแรงศรัทธาแบบเยอะมากๆ จริงๆ ต้องขอบคุณพี่กี้ที่ชวนทุกครั้งเลยค่ะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้เข้ามาร่วมขบวนในครั้งนี้ค่ะ
สองคนนี้ถ้าจะเป็นลูกเขยจริงๆนะคะ เป็นไงบ้างคะเป็นไงบ้างคะหนุ่มๆค่ะรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกอยากใส่ รู้สึกอยากจะใส่
เอาค่ะค่ะอ่ะ
รู้สึกอยากจะใส่สาหรีเหมือนสาวๆบ้าง
เอาแบบนี้เอาเสื้อค่ะ
รู้สึกว่าชุดแพ้เขาผู้หญิงมากเลยนะ
เคตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก
ดีใจมาก
ครั้งแรกเลยที่คือปกติเราบูชาอยู่แล้ว แต่ว่าเราไม่เคยเข้า
เข้าพิธี
ร่วมพิธีอะไรแบบนี้
ครั้งแรก
แล้วก็บอกกับว่าเตวิทบอกว่าเหมือนครั้งที่แล้วแบบเขามีพิธีกรรมที่แบบว่าโอ้โหน่าขนลุกก็เลยอยากมาดู
นี่แหละค่ะ เอาละห้า
เทคนิคส่วนตัวของพี่ตุ๊กกี้นะคะ
เดี๋ยวขออีกนิดนึงนะฮะอะไรนะอะไรนะ
ขอเทคนิคส่วนตัวของพี่กี้หน่อยในการที่แบบว่าขอพรองค์พ่อแล้วประสบความสำเร็จได้อย่างที่เราต้องการ
จะบอกว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันที่จริงๆมี 10 วันนะคะ 21 27 สิงหาคมถึง 6 กันยายน ฝากทุกคนขอพรเทคนิคพิเศษในการขอพรสำหรับองค์พระพิฆเนศแล้วก็หลาย ๆ องค์ของเทพเจ้าฮินดูนะคะ ก็คือ 1. บอกชื่อตัวเรา 2 วันเดือนปีเกิด 3. บอกความตั้งใจว่าเราตั้งใจอยากได้สิ่งไหน สุดท้ายแล้วช้อยสุดท้ายคือขอให้ท่านประทานพรให้สำเร็จค่ะ
พี่กี้ค่ะเห็นว่าเทวาลัยที่ภูเก็ตตอนนี้คือกำลังได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีเพราะว่าเขาเรียกว่าเหมือนออกแบบมาให้ตรงกับที่อินเดียเลย
จะบอกว่าเทวาลัยศรีมันคมตินะคะ ก่อสร้างขึ้นนะคะ ต้นฉบับคือที่เมืองปูเน่อินเดีย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นในเทวาลัยที่ราไวย์ภูเก็ตปาร์คเนี่ยคะจะบอกเลยว่าเป็นต้นแบบเดียวกันถอดแบบมาเลย เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้พิธีจะเกิดขึ้นในขบวนแห่ก็เป็นบุคลากรจากประเทศอินเดีย ที่เมืองปูเน่มาทำต้นฉบับ original อย่างไร อย่างนั้นเลยอยากบอกทุกคนนะคะ ติดตามด้วยแล้วก็เชิญชวนด้วยนะคะ เทวาลัยศรีมันคมติราไวย์ภูเก็ตค่ะ